รีวิว Spinosaurus สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ระดับ ดี วาย ในไข่ Primal Egg ใน หนึ่ง นาที ถ้าชอบสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ลองดูที่ร้านบิวปกรณ์ด้วยนะ สำหรับเจ้า Spinosaurus เนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างโกงมากเลย ทุกๆ สิบเก้า นาที ห้าสิบแปด วินาทีเนี่ยจะทำการไปกินพืชผลไม้ สามจุดสี่สอง ลูก แล้วก็คำรามนะครับกระจายสถานะ mutation เนี่ยไปที่ผลผลเดียวเลย และที่สำคัญนะครับถ้าเราไปแปะหัวใจไว้ที่ต้นต้นไหน เจ้า Spinosaurus นะครับก็จะทำการพ่นสถานะไปกับต้นไม้ที่เราแปะหัวใจไว้เลย ยกตัวอย่างนะครับในคลิปนี้ก็ทำการแปะหัวใจไว้กับที่ต้น Burning Bud และพอถึงเวลาเนี่ยเจ้าพวก Spinosaurus ก็จะทำการคำรามสถานะไปที่ต้นต้นเดียวเลยที่เราแปะหัวใจเอาไว้ เพราะงั้นนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นี่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการทำผลต้นใหญ่ให้มีราคาแพงเลย เพราะว่ามันเอาสถานะ สาม อันน่ะมาพ่นใส่ต้นไม้ต้นเดียวที่เราปักหัวใจไว้ด้วย คือมันดีมากเพราะเราสามารถเลือกได้ไงว่าจะปักต้นไหน และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของเจ้า Spinosaurus คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ